ครับลงหนองครับบนนี้ครับบรรณเมียงครับบนนี้ หนองหานครับ ฮะ โอ้ครับผมก็มากครับมีครับพี่น้อง หนองหานกันครับคนละ ร้อยห้าสิบครับพี่น้องมันนี้ นะหนองหว่าครับ ข้างข้ามไฟหนองไงครับพี่น้อง เส้นลีคือเก่าหรอครับ วางไหนรีบวางไหน
บ่บ่บ่ลงไปยังอยู่นี่
ขอจีตกนะ
ตกน้ำตายยากอีก
เดี๋ยว ครับบรรยากาศรอบน้องครับเดี๋ยวที่ย่างท้ายครับน้องเง่าเติบอยู่นี่ คนกำลังลงครับกำลังลง ครับบรรยากาศน้องครับ อ่าครับมาแล้วครับวันนี้แฟนครับแฟนกีฬาแฟน เอฟ ซี ครับ ลงหนองครับ กีฬาชนิดหนึ่งครับพี่น้อง ใครจะมันใครจะโดนครับเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้อง หนองหานกันครับหนองหว่า ติดหนองไงครับ ครับผู้นำทีมงานเซียนฤทธิ์ครับ ครับบรรยากาศรอบหนองครับ คนหลายอยู่ครับพี่น้องต่างมาซอยกันพี่น้อง เทียบจุดไป นี่จุดอะไรอีก เอาครับเห็นแล้วครับเบิ้งน้ำพี่น้องบาทเนี่ย นะครับ เอาบ้านพร้อมกันมันสวยงามเลยเด้อเห็นแล้ว ครับบรรยากาศเห็นแล้วครับพี่น้อง ว่าถ่ายกันจังไรครับพี่น้องกาดรอบยังครับซ้ำนี่ครับ ไก่กับพี่พี่น้อง ถ่ายจังไรครับ <laughs> เอาครับแหแรกครับ โซ เอาครับแหแรกครับมาแล้วครับบานไปจะมันครับพี่น้อง ไปจะโดนครับแหแรก มีปลานิ่นไงบ่ครับเพิ่งไปทำกันพี่น้องบาท ห้าวกันมาครับห้าวกันมา มีบ่ เอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะมีป่าบ่น้องนี่ นางฟ้าครับนางฟ้าประเดิมครับ โอ้ยายอ้วนกับมาตอนครับ ยายอ้วนป่าสดครับพี่น้อง พบพ่อได้กันทุกน้องครับยายอ้วนขายปลาสดครับพี่น้อง ปลาบ่สดบ่ขายครับ ยายอ้วนปลาสด ทีมงานคู่บีครับจัดน้องกระจัดครับ ขายปลากะขายพี่น้องอุดหนุนครับอ้วนครับ ห้าวขึ้นห้าวขึ้นมันยังไงเรียกมันยัง
เอ้ยน้องนี่แหมไปเสีย
คนบ่ค่อยจะปล่อยปลา เยี่ยม
โอ้คือได้มองเหมาะนะ
เดี๋ยวสิไปไทยบุญอยู่ วางได้วางได้โดนเจ้าคนออกไป
ทางฝ่าบ่ที่ฟัง
นั่นเราของไงขึ้นแล้ว
ขอบกล้องหน้าจอ
ค่าย่อมเยาครับพี่น้อง <laughs> มาเคลื่อนลงยังเด้อ มันบ่มันมีทุกน้องแล้วครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแต่ติถือ น้องมันมาครับต่างมาช่วยกันพี่น้อง กีฬาชนิดหนึ่งครับ การลงแห เมืองไปน้ำกันครับ มันมามากับเบิ่งไปน้ำกันเงาเลยพี่น้องคลิปนี้ มีกันทุกน้องครับ น้องมันบ่มันครับพี่น้อง มีกันทุกน้อง ล่างจากว่างจากเศรษฐกิจภารกิจบ้านเขาแล้วพี่น้อง ลงน้องครับใกล้จะปิดฤดูกาลนะครับบาทนี้ พี่น้องก็จะปิดฤดูกาลน้ำแดงนะครับพี่น้อง โอ้บ้านบ่อป่าเลยครับ
เหลือฤดูกาลไฟแหน่หรือปิดแล้วบ่
ครับ บรรยากาศรอบน้องโอ้ ต้นยาครับพี่น้อง ลมเลื่อนดีครับน้องนี่ ปลาไม้อ้อมน้องนะครับพี่น้อง มาแล้วครับ น้องมันต้องหวาครับพี่น้อง ตำบลหน้าเมี่ยงครับ เอ้า มาอยู่ต้นนี่ บ่ไปน้ำเขาบ่มือเฮือนต้องเขาสิลงยัง มันตัวเราไปยังไง บ่คือติ โอ้ไปหวดกับมาต้น ไปหวดมันบ่ บ่ขอยินครับบ่ขอยินไปหวด วานบ่มาแม่ เราจะหอดเวลาใส่ เอาละ พอได้ซื้อผงรถอยู่ดอกยาห้าสิบบาท บัตรราคาร้อยกว่าพี่น้อง วันอาทิตย์จึงไปตึกวันอาทิตย์วันอาทิตย์ เดี๋ยวบังเทือง ปลาน้อยปลาน้ำตื้นอยู่ เอาจุดแล้วก็ไปเติมเข้าเจ้าที่หรอ ฮะ โอ้บ่ได้ไปน้ำเขาแล้วผม ไปมาจูดลงไฟแล้ว
ปลาตองแร่ลาบเหนียวแซ่บ
ครับ ปลาตองแรกครับปลาตองแรก
ปลาตองแร่
บัตรราคาร้อยห้าสิบพี่น้อง
ราคาร้อยห้าสิบ
ต่างมาซอยกันครับ
ปลาตองแร่ อันนี้ปลาตองดำก็มีหลาย
<laughs> โอ้ปลาจักปีนี้บ่ครับปลาห้าปีปลานวลจันทร์
ปลาห้าปี
โอ้ซ้ำปลาสอยอยู่ยั่งเลยต้น
โอ้สมบูรณ์สวยยัง
ลงยั่งดีกว่าครับ ไปเลยครับวันนี้ผมก็ได้
ลักษณะ
ครับผมมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ จากทีมงานลูน้ำยั่งครับพี่น้อง หนองหานกันครับบ้านน้ำยั่งครับ นี่ครับข้ามไฟครับ นี่ครับน้องลงงวดก่อนครับน้องไงครับ ลงไปแล้วครับน้องนี่ปลาไหลพี่น้อง ปลาไม่จะใส่ สองโลสามโลครับพี่น้อง ปลายังไรครับ ครับเป็นยี่หวด เจ้าของอันดับสองครับปลาบึกครับ ยี่หวด มันต้องว่า บรรยากาศรอบน้องครับพี่น้อง มุมมุมเงาครับ กองอำนวยการครับพี่น้อง นี่ครับถอนตัวครับพี่น้อง เลี้ยงธรรมชาติครับหนองหานครับ มันเมืองบ่อครับแนวในน้ำครับพี่น้อง ครับกองอำนวยการครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้พี่รัฐ
หาซื้อบังไฟมาจูดมืออื่นมือเฮือก่อน
โอ้พญหวดมันมาเนาะพญหวดเนาะ
นี่หัวก็ได้ให้มื้อนี่
<laughs> พญหวดว่ามีหมดเลยที่มันนี้
มันเกี้ยงรถคันนี้เพิ่นนั่นแหละยามบ่แพ้
คือหันก็ได้อยู่มันบ่สั้นได้หรอตั้งปุ่นนึงบ่เป็นตะขึ้นเลย ตั้งปุ่นสั้น ครับถอนตัวพี่น้อง ว่าจะไปตึงยั่งตัวครับ ไปแท้ครับเอาแหทีว่านำมันวะ นะครับนี่ ทีมงานชลิกก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องบ้าน บ่ได้มักลงเฮียครับติดตามด้วย เพจฤทธวีชน เข้าไปในเพจมันเลยครับพี่น้อง เพิ่งกระจัดน้องกันนะพี่น้องครับน้องธรรมชาติใช่ไหมก็เป็นน้องธรรมชาติไรครับ เพิ่งกระจัดน้องคือกัน ฮะ เรียบร้อยครับใครมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ แล้วน้องมันน้องหวาครับพี่น้อง นะครับพอเดี๋ยวพ่นในแก้วครับพี่น้อง ต่างมาซอยกันครับ ราคา ร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับ ต่างมาซอยทีมงานครับ ราคาย่อมเยาครับพี่น้อง นะครับใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเออ กดกระดิ่งกดซับสไครต์ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ